มัมเม้าท์หมอ
ก่อนจะไปดูคลิป อย่าลืม subscribe ช่อง theAsianparent ด้วยนะ
บางบ้านนะคะจะมีการแบ่งหน้าที่กันค่ะ อย่างเช่น ถ้าคุณพ่อบ้านไหนเก่งภาษาอังกฤษ คุณพ่อพูดภาษาอังกฤษกับลูกไปหมดเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นคุณแม่ คุณแม่ก็พูดภาษาไทยไปเลยแบบนี้ก็ได้ค่ะ บางบ้านจะใช้เทคนิคเขาเรียกว่าเป็น one parent one language หรือว่า one time one language ก็ได้ เลือกได้ 2 เทคนิคนะคะ มันต่างกันตรงที่ว่าถ้าเป็นเทคนิคที่ 2 คุณแม่ท่านเดิมนั่นแหละ แต่แบ่งเวลาเลยค่ะ อย่างเช่น ใน 1 วันจะมี 1 ช่วง อย่างเช่น 1 ชั่วโมง เราจะพูดแต่ภาษาอังกฤษกับลูกหมดเลย 1 ชั่วโมง แต่เวลาอื่นๆใช้ภาษาไทยก็ยังได้นะคะ บางบ้านมี 3 ภาษาลงได้เลยค่ะณวันนี้เรามีข้อมูลวิจัยแล้วนะคะ ว่าการที่ลงหลายๆภาษา แต่มีขอข้อแม้นิดนึงว่าการลงภาษาเนี่ยอยากให้ไปเน้นเรื่องของบริบทการใช้งานความเข้าใจมากกว่าเป็นลักษณะของการท่องศัพท์ เราไม่ค่อยอยากแนะนำให้ใช้อย่างเช่น พูดในหนึ่งประโยคมีหลายๆภาษาสลับกันนะคะ เราอยากได้เป็นลักษณะการใช้งานไปเลย เด็กน้อยจะจำแล้วก็เอาไปใช้ได้ง่ายที่สุดค่ะ
และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และ subscribe ช่อง theAsianparent ด้วยนะ